สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นการทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีสิงห์คือคนที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมจนกระทั่งถึงวันที่ 16 กันยายนนะคะ แม่หมอแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ของไทย ถ้าท่านใดมีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ก็สามารถมาดูคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีสิงห์และลัคนาราศีสิงห์เป็นดวงที่จะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2563 นี้ค่ะ ชาวราศีสิงห์ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะช่วงนี้ ท่านจะติดต่อเจรจา อะไรก็ตามนะคะ ขอให้ระมัดระวังสิ่งที่มันไม่ชอบมาพากล ที่มันมาเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นการเจรจาต่อรองเรื่องการเงิน การงานใดๆก็ตาม หรือผู้คนที่มาเกี่ยวข้องกับคุณ มาแวดล้อมคุณ ในขณะนี้บางคนบางท่านก็อาจจะเจอคนที่ไม่ค่อยตรงไปตรงมานะคะ ทำอะไรต่อหน้ามันเป็นอีกอย่าง ลับหลังก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแบบนี้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่มาเกี่ยวข้องกับคุณจะเป็นอย่างนี้นะคะ ขอแค่ระมัดระวังบางสิ่งบางอย่างหรือบางคนแค่นั้นนะ ชาวราศีสิงห์เกณฑ์ชะตาในเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2563 ยังเป็นไปด้วยดีอยู่นะ ดวงชะตาของคุณ แต่ก็มีเรื่องให้คิดให้ไม่สบายใจมันก็มีมาอยู่บ้างเป็นธรรมดานะ เกณฑ์ชะตาช่วงเดือนมิถุนายนนี้ถามว่าอุปสรรคปัญหายังมีเข้ามาไหม ก็ยังมีอุปสรรคมาทดสอบมาทดลองใจนะ แล้วก็ชีวิตในช่วงเดือนนี้ก็ค่อนข้างเป็นไปแบบราบๆเรียบๆนะคะ เหนื่อยกับภาระ เหนื่อยกับการต่อสู้ดิ้นรนในชีวิตนะคะ เหนื่อยกับการงานหรือเหนื่อยกับอะไรบางอย่างยังมีความเหน็ดเหนื่อยอยู่ว่างั้นเถอะ ชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ แต่ก็ดวงชะตามันไม่มีอะไรตื่นเต้นโลดโผน แม่หมอก็เลยมองว่ามันไปแบบราบๆเรียบๆ คือแบบเดิมๆนะคะ กิจวัตรประจำวันค่อนข้างจะเหมือนเดิมซ้ำๆเดิมแบบเดิมๆอะไรแบบนี้นะ แต่ก็ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ก็ถ้าท่านใดอยากได้รับความช่วยเหลือจากใครก็ตามก็อาจจะได้รับการหยิบยื่นช่วยเหลือในสิ่งที่คุณปรารถนาอยู่บ้างแต่ไม่เต็ม 100% นะ แต่ก็จะมีคนแวดล้อมบางคนหรือคนในครอบครัวคอยให้กำลังใจ เพื่อนมิตรกัลยาณมิตรที่ดีก็มีเช่นกันนะคะ ชาวราศีสิงห์ คือกัลยาณมิตรก็มี แต่ไม่ใช่ว่ามีศัตรู คือมีคนอิจฉาริษยาในเดือนมิถุนายนนี้ก็มีเช่นกันนะ ชาวราศีสิงห์ มีคนอิจฉาริษยา มีคนพูดจานินทากล่าวให้คุณลับหลังแบบนี้ก็มีค่ะ คืออาจจะไม่ได้นินทาว่าร้าย แต่เป็นลักษณะของคนที่มีอคติส่วนตัวอะไรบางอย่างที่มันไม่ตรงกับคุณเข้ามาว่างั้นเถอะนะ ส่วนในด้านการงานของชาวราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนนี้แม่หมอยังมองว่าการงานมีความเครียดมีความกดดันในบางส่วนของงานที่ทำชีวิตส่วนตัวกับเรื่องการงานยังต้องใช้พลังงานความกระตือรือร้นยังต้องดิ้นรนต่อสู้แต่ผลงานส่วนใหญ่ที่ออกมา 70-80% จะเป็นที่น่าพึงพอใจมากนะคะถ้าท่านใดหวังความก้าวหน้าหรือเจริญเติบโตในช่วงนี้แม่หมอก็ยังให้เปอร์เซ็นต์ 70-80% จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในการงานจะมีข่าวสารเรื่องราวดีๆให้คุณดีใจในเรื่องการงานเข้ามานะคะ งานก็เป็นที่มาของเงินเงินก็มาจากงานนั่นแหละค่ะในเดือนนี้ช่วงเดือนมิถุนายนนี้เกณฑ์การเงินของคนราศีสิงห์เนี่ยค่อนข้างต้องใช้จ่ายเยอะพอสมควรนะคะเงินก็ค่อนข้างหมุนบางทีมันจะออกทีละเยอะๆแบบนี้นะคะนะแต่คุณยังหาเงินได้ดีนะคะชาวราศีสิงห์เกณฑ์การเงินของคุณในเดือนมิถุนายนนี้แม่หมอบอกเลยว่ายังมีความมั่นคงดีแต่ก็ยังต้องระมัดระวังการใช้จ่ายแต่ก็มองว่าชาวราศีสิงห์ในเดือนมิถุนายนคุณจัดระบบการใช้จ่ายค่อนข้างดีคุณก็ค่อนข้าง เป็นคนที่ระมัดระวังการใช้จ่ายหรือมีการจัดระบบระเบียบ Financial การเงินของคุณดีมากๆเลยในเดือนมิถุนายนนี้นะคะเพราะว่ามันมีเกณฑ์เข้าออกทีละเยอะๆแบบนี้คุณจะต้องจัดสรรดีๆนะคะถ้าไม่จัดสรรดีมันจะเกิดอาการตึงมือขึ้นมากระทันหันได้แบบนี้เนาะ แล้วก็เรื่องราวเก่าๆปัญหาเก่าๆอะไรที่มันอยู่ในใจคุณนะคะคุณก็ยังปล่อยมันไม่ลงยังวางไม่ลงถ้าท่านใดที่เคยเจอเรื่องราวเศร้าๆเจอเรื่องราวอะไรที่แบบว่ากระทบกระเทือนจิตใจมาที่ผ่านมานะคะเรื่องราวเหล่านั้นมันก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณทำให้คุณมีความเศร้าหมองในจิตใจพยายามปล่อยวางนะคะหรือว่าเรื่องราวอะไรบางอย่างมันยังวนเวียนอยู่ในความคิดอยู่ในจิตใจอยู่ในสมองของคุณคิดขึ้นมาเรื่อยๆว่างั้นเถอะเรื่องเก่าเรื่องเก็บเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะ ส่วนท่านใดที่มีธุรกิจส่วนตัวเป็นนายของตัวเองนะคะมีงานอยู่ในมือช่วงนี้ก็มีความอึดอัดใจพอสมควรกับงานการกับธุรกิจที่อยู่ในมือกับงานส่วนตัวของคุณเนี่ยแหละค่ะแต่ว่างานเกี่ยวกับด้านเครื่องอุปโภคบริโภคของกินของใช้เนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีหรืองานที่เกี่ยวกับการต้องติดต่อสื่อสารกับคนต่างชาติต่างภาษางานเกี่ยวกับการต่างประเทศเนี่ยเด่นมากๆเลยชาวราศีสิงห์ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะแต่ธุรกิจของคุณงานที่อยู่ในมือคุณมันก็สร้างความอึดอัดใจให้กับคุณไม่น้อยในช่วงเดือนนี้แต่ก็ยังเป็นไปได้ด้วยดีอยู่นะคะอย่างที่บอกว่า ชาวราศีสิงห์เนี่ยเด่นทางด้านคนให้กำลังใจผู้อุปถัมภ์ที่จะเข้ามาคอยเกื้อหนุนคุณอยู่ห่างๆแบบนี้นะคะคุณก็ยังพลอยมีกองหนุนให้กับชีวิตของคุณในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ดีอยู่นะชาวราศีสิงห์ ทีนี้เรามาเรื่องความรักกันก่อนนะคะ ชาวราศีสิงห์ท่านใดที่โสดนะคะท่านใดที่ยังโสดแม่หมอก็มองว่าจะมีคนเข้ามาในชีวิตอยู่แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนะคะยังเป็นเหมือนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเหมือนมันจะชัดเจนนะแต่มันก็ยังไม่ชัดเจนนะคะเหมือนจะดีเหมือนคนที่เข้ามาจะแสดงตัวโดดเด่นเหมือนจะมาสานความสัมพันธ์ด้วยดีแต่มันก็คล้ายๆกับว่าให้ระมัดระวังแล้วกันค่ะเหมือนคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ก็อาจจะยังไม่ชัดเจนกับคุณไม่มั่นใจในตัวคุณหรือเขาอาจจะยังมีใครสักคนอยู่เบื้องหลังนะคะคนอยู่เบื้องหลังก็เป็นลักษณะเหมือนกับประมาณว่าคนเก่าๆหรือกิ๊กเก่าเพื่อนเก่าของเขาที่ยังตัดกันไม่ขาดยังมีสัมพันธ์ดีๆต่อกันอยู่แล้วก็มามี สัมพันธ์กับคุณแบบนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้มากกว่านะก็ไม่มีอะไรเลวร้ายหรอกเพียงแต่ว่ามันก็ให้ระมัดระวังอย่างที่แม่หมอบอกไปในตอนแรกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องปฏิสัมพันธ์กับชาวราศีสิงห์ชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงนี้เหมือนกับว่าเหมือนบางคนก็มีอะไรก็ไม่พูดจาตรงไปตรงมาแบบนี้นะคะมีอะไรก็บอกเราไม่หมดบอกเป็นบางเรื่องบางอย่างความลับเยอะอะไรแบบนี้มันก็จะมีอย่างนี้เข้ามาเนาะส่วนท่านใดที่มีคู่นะคะคนที่มีคู่รักก็เด่นมากเกี่ยวกับคนรักเก่านะคะอาจจะมีเพื่อนเก่ากิ๊กเก่าคนรักเก่าอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งในช่วงนี้นะคะอยากจะมี ปฏิสัมพันธ์ดีๆกับคุณคนที่เคยผ่านมาในชีวิตแล้วอาจจะมีการติดต่อมาหรือมีการคิดถึงคุณอยากหวนกลับมาหาคุณก็มีแบบนี้ก็มีนะคะชาวราศีสิงห์แล้วก็ คนที่มีความรักในช่วงนี้ก็ไปแบบราบๆเรียบๆค่ะ ส่วนหมายถึงคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะมีความสัมพันธ์อยู่แล้วความสัมพันธ์ก็ ไปได้ด้วยดีนะคะแม่หมอมองว่าความสัมพันธ์ยังเป็นไปแบบโอเคอยู่ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงนะความสัมพันธ์ยังมีความมั่นคงให้กันดีทีนี้เรามาดูคนที่คนราศีสิงห์รักนะคะ คนรักคู่กรณีหรือฝ่ายตรงข้ามของชาวราศีสิงห์เขาเป็นคนมีเสน่ห์มากเลยค่ะคนรักของคุณหรือคนที่คุณสนใจนั่นแหละค่ะชาวราศีสิงห์คู่กรณีฝ่ายตรงข้ามของคุณเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนออกแนวเจ้าชู้ซะหน่อยหรืออาจจะมีคนมาสนใจเขาเยอะแยะมากมายในช่วงนี้เดือนมิถุนายนนี้เขาเป็นคนที่มีความโดดเด่นมีความน่ารักนะคะหาเงินหาทองก็ดีด้วยนะคนรักของคุณส่วนคนรักของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณนั้นเขาก็มองว่าชาวราศีสิงห์เป็นคนที่ อบอุ่นใจดีนะคะ เป็นคนที่มีความอดทนพยายามสูง เป็นคนที่ใช้ได้คนหนึ่งทีเดียวในสายตาเขานะ อันนี้คือความรู้สึกของคู่รักคุณ คนที่คุณสนใจหรือคู่กรณีของคุณนั่นแหละค่ะ เขามองคุณในแง่ดี แต่เขาก็มองเห็นความแตกต่างระหว่างคุณกับเขาเยอะมาก เขามองว่าคุณกับเขามันต่างกันเยอะนะคะ มันมีอะไรที่เราไม่เหมือนกันเลย กลัวจะเข้ากันไม่ได้นะคะ เขามองเห็นความแตกต่างในด้านที่มันจะไปกันไม่ได้ จะเข้ากันไม่ได้เช่นกัน แต่เขาก็มองว่าคุณเป็นคนดีคนหนึ่ง มี skill มีความสามารถ มีอะไรดีๆในตัวคนหนึ่งทีเดียวละค่ะนะคะ ส่วนความรักความสัมพันธ์นั้น คุณกับคนที่คุณรักหรือชาวราศีสิงห์กับคู่กรณีนั้น ก็ คนที่คุณพบปะอยู่ในช่วงนี้มันเหมือนกับ โชคชะตาให้มาเจอกันแบบนี้นะคะ วิบากกรรมให้มาเจอกันหรือยังไงก็ไม่รู้เนาะ เรียกได้ว่าโชคชะตาดลบันดาลให้มาพบมาเจอมาร่วมทางกัน มามีชีวิตร่วมกันก็เป็นไปได้นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์และคนที่คุณรักคนที่คุณพึงใจเสน่หาในตอนนี้ โชคชะตาพามาให้เจอกัน เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่โชคชะตากำหนดมาเนาะ ความสัมพันธ์มันก็เป็นไปแบบเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ เป็นไปด้วยดีค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆดูใจกันไปสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์ ส่วนท่านใดที่อยู่กินกันมานานแล้วก็ไปกันแบบธรรมดาค่ะ ไปกันแบบด้วยดีไม่ได้มีอะไรเลวร้ายน่าห่วงนะ ในช่วงนี้นะคะ ก็ระมัดระวังแค่ ความไม่เข้าอกไม่เข้าใจอะไรกันบางอย่างระหว่างเราสองคนที่มันจะเข้ามาเท่านั้นล่ะค่ะนะคะ ส่วนชาวราศีสิงห์ท่านใดที่มีลูกหนี้ในช่วงนี้นะคะ อยากได้เงินจากลูกหนี้คืนแม่หมอมองว่ายังเป็นไปไม่ได้ค่ะ หรือเป็นไปได้ยากมากนะคะ ถ้าอยากได้เงินจากลูกหนี้คืนในช่วงนี้ก็ต้อง มีการ ลงดาบกันซะหน่อยนะคะ หรือพูดจากระทบกระทั่งกันรุนแรงแตกหักกันซะหน่อยถึงจะมีความเคลื่อนไหวในด้านการเงินการทองเนาะส่วนท่านใดที่มีภาระภาวะหนี้สินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินกับสถาบันการเงินใดๆ หนี้สินกับผู้ใดก็ตามช่วงนี้ มันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้กับเงินทองที่จะหามาใช้หนี้ล่ะค่ะ ยังสถานการณ์การเงินที่จะหามาใช้หนี้ยังผันผวนขึ้นลงน่ะนะคะ ชาวราศีสิงห์ แต่ก็มันก็จะมีอะไรพอให้คุณผ่านพ้นภาวะหนี้สินไปได้อยู่นะคะ ก็ยังไปแบบแกนๆเนาะ สำหรับคนที่มีภาวะหนี้สินแม่หมอก็ยังมองว่ายังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้สำหรับเงินที่จะมาโปะหนี้ ถ้าไปโปะหนี้แล้วบางทีมันก็อาจจะหมุนมาใช้ในชีวิตประจำวันไม่ทัน อันนี้สำหรับในกรณีที่คุณมีหนี้สินเยอะๆนะคะเนาะก็อดทนกันไปก่อนยังหาทางออกให้กับภาระภาวะหนี้สินได้ไม่ดีเท่าที่ควรในเดือนมิถุนายนนี้นะ ส่วนวิบากกรรมที่ส่งผลต่อชีวิตชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ท่านใดที่เคยไปเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำแท้งนะคะ หรือว่าเคยไปมีส่วนรู้ร่วมเห็นเคยพาใครไปทำแท้ง ให้ทำบุญให้อุทิศให้กับเด็กและวิบากกรรมที่เกิดจากการทำแท้งด่วนๆเลยนะคะ วิบากกรรมสิ่งนี้จะส่งผลกับชีวิตของคุณในเดือนมิถุนายนให้ติดขัดไม่เป็นไปอย่างใจต้องการนะคะ หรือท่านใดที่มีกรรมกับคนในครอบครัว หมายถึงญาติพี่น้องหรือคนในครอบครัวญาติสนิทเนี่ยแหละค่ะ ถ้าท่านใดเคยมีปากเสียงหรือมีอะไรบั่นทอนจิตใจกันมา ก็ขอให้เติมเต็มความรักให้แก่กันและกัน ก็จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ส่วนการทำบุญเสริมดวงชะตาสำหรับคนที่เกิดในราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะการทำบุญเสริมดวงชะตาของคุณนะคะ ก็ควรทำบุญเกี่ยวกับของสวยของงามค่ะ ของสวยของงามก็อย่างเช่น ดอกไม้สดสวยๆไปบูชาพระก็เป็นได้นะคะ ก็คือของสวยของงาม การทำบุญเสริมดวงเสริมชะตาให้ดีขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายน ทำบุญกับเด็ก ก็อย่างเช่นท่านใดที่มีวิบากกรรมเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำแท้ง ก็ขอให้ทำบุญให้กับเด็กอุทิศบุญให้กับวิบากกรรมด้านการทำแท้ง ส่วนท่านใดที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการทำแท้ง ก็ขอให้ทำบุญเกี่ยวกับของสวยของงาม เช่น หาดอกไม้ของสดของหอมไปบูชาพระนะคะ ถวายผ้าพันกายผ้าพันองค์แด่องค์พระพุทธนะคะ ทำสังฆทานของสวยของงามก็เป็นการเสริมดวงอย่างหนึ่ง และทำสังฆทานยารักษาโรคนะคะ ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ส่วนด้านสุขภาพร่างกายของชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ ก็เกี่ยวกับระบบลมในช่องท้องนะคะ ลมดัน ท้องอืดท้องเฟ้อนะ ส่วนท่านใดที่มีอาการโรคภูมิแพ้อยู่แล้ว หรือแพ้อากาศแพ้ฝุ่นแบบนี้ก็ระวังมันจะอาการจะเกิดขึ้นมาทำให้เกิดความรำคาญใจสำหรับคนที่มีอาการปอดหรือหลอดลมไม่ค่อยดี อาการภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจ ก็จะแสดงอาการให้เกิดความรำคาญ โดยเฉพาะคนที่มีอาการเกี่ยวกับเจ็บ เกี่ยวกับข้อ เกี่ยวกับเอ็น ก็จะหงุดหงิดรำคาญนะคะ เกี่ยวกับตั้งแต่ช่วงเอวลงไปจนถึงเข่าขา น่องแบบนี้นะคะ จะสร้างความหงุดหงิดรำคาญในการปวดการเจ็บขึ้นมาในช่วงเดือนมิถุนายน ส่วนอุบัติเหตุร้ายแรงอะไรไม่มีนะคะ ไม่เด่นหรือเกณฑ์เข้าโรงพยาบาลก็ไม่เด่น แต่ท่านใดที่มีโรคประจำตัว ก็ควรจะ รับประทานยาตามที่หมอสั่ง พักผ่อนให้เพียงพอ ข้ออะไรที่ควรงดเว้นนะคะ ก็งดเว้นให้ดีนะคะ ก็ระมัดระวังสุขภาพที่มันมีอยู่แล้วเป็นอยู่แล้วมันจะเกิดอาการกำเริบขึ้นมาให้เราหงุดหงิด กินยาก็หายค่ะ ไม่รุนแรงน่าตกใจหรอก ชาวราศีสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์คะ ช่วงนี้นะคะเดือนมิถุนายนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือการใช้ชีวิตส่วนตัวคุณยังต้องใช้ไหวพริบความสามารถเฉพาะตัวในการแก้ไขปัญหาเพื่อให้มันผ่านพ้นไปนะชาวราศีสิงห์ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในการทำงานการใช้เซนส์ส่วนตัวนะคะความรู้สึกส่วนตัวอะไรบางอย่างจะสามารถเข้าไปแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรือปัญหาบางอย่างในการทำงานของคุณให้ผ่านพ้นไปได้มองว่าความเครียดความกดดันในการทำงานมันจะมีเยอะในเดือนมิถุนายนนี้นะคะดีอย่างหนึ่งว่าเงินมันมาจากงานการทำงานของคุณมันสร้างเงินนะคะเนาะแต่ก็ยังต้องใช้ไหวพริบส่วนตัวในการแก้ไขปัญหาเรื่องงานอย่างที่บอกไปตอนแรกเนาะนะคะยังต้องใช้ความดันทุรังในการทำงานเพื่อให้ผลสำเร็จมันออกมาด้วยดีนะชาวราศีสิงห์นะคะช่วงนี้ก็ดวงชะตากำลังหมุนเวียนเปลี่ยนเคลื่อนไปสิ่งใดบางอย่างที่คุณปรารถนามันอาจจะไม่รวดเร็วดังใจก็ขอให้รอสักหน่อยนะคะในช่วงที่ดวงดาวกำลังเคลื่อนในลัคนาราศีของคุณในดวงชะตาของคุณเนี่ย ก็เรียกได้ว่าบางอย่างเนี่ยมันช้าอย่างที่คุณรอความสำเร็จหรือรอผลอะไรบางอย่างที่ปรารถนาเนี่ย ก็ต้องอาศัยจังหวะเวลาสักหน่อยนะจังหวะเวลาดีๆมันถึงจะเกิดขึ้นถ้าช่วงนี้จังหวะยังไม่ดีดวงยังเคลื่อนช้าอยู่แม่หมอยังมองว่ายังต้องร้องเพลงรอกับความสำเร็จหรือสิ่งที่คุณปรารถนาในใจไปสักพักหนึ่งนะคะเดี๋ยวมันก็จะสำเร็จด้วยดีนะคะไม่นานเกินรอหรอกเพราะว่าเกณฑ์ความสำเร็จของคุณมันขึ้น 70-80% นะคะก็สู้ต่อไปนะคะชาวราศีสิงห์แม่หมอเป็นกำลังใจให้นะคะขอให้ชาวราศีสิงห์ชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองไหลมาเทมาสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ